เคี่ยวไปเรื่อยๆนะ เคี่ยวแบบว่าให้เข้าเนื้ออีกนิดนึงนะคะ เคี่ยวให้น้ำหวดอีกสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆวันนี้ย่าก็เลยทำไข่พะโล้ให้น้องแล้วนะคะ นี่ช้อนฟองออกก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆอันนี้เราก็จะมาทำนะคะอันนี้เป็นไข่พะโล้นะคะเพื่อนๆไข่พะโล้หมู3ชั้นนะคะกับน่องไก่นะคะเพื่อนๆอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะไข่พะโล้หมู3ชั้นน่องไก่ค่ะ เป็นไข่ใหม่นะคะขนาดพี่นุ้ยเอาใส่เกลือตอนต้มแล้วเนาะไข่ก็ยังแตก นี่พี่นุ้ยก็ใส่ น่องไก่ไปด้วยนะคะพอดีน่องไก่เหลืออยู่ประมาณเคี่ยวไปเรื่อยๆ ทำให้น้องเจ้าคุณนะคะ เมนูนี้น้องเจ้าคุณขอนะคะเพื่อนๆแบบย่าขอไข่พะโล้หน่อย เคี่ยวไปเรื่อยๆนะ เคี่ยวแบบว่าให้เข้าเนื้ออีกนิดนึงนะคะ เคี่ยวให้น้ำหวดอีกสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยก็จะช้อน กากฟองออกก่อนนะคะเพราะว่า อันนี้ น่องไก่ นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นคลิปอาหารเหมือนเดิมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะไข่พะโล้หมู3ชั้นน่องไก่ค่ะ วันนี้ย่าก็เลยทำไข่พะโล้ให้น้องแล้วนะคะ นี่ช้อนฟองออกก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆน่องไก่ นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นคลิปอาหารเหมือนเดิมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายน่องไก่ นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นคลิปอาหารเหมือนเดิมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย จวนจะได้แล้วเนาะเดี๋ยวพี่นุ้ยก็ เคี่ยวไว้ก่อนนะคะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นกับน้องด้วยนะคะเพราะว่าอยู่กันสองคนนะคะ อยู่กันสองคน ไข่แกะและแตกนะคะ ไข่พะโล้นะคะไข่พะโล้น่องไก่ หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ สีน่องนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ นี่พี่นุ้ยก็ใส่ น่องไก่ไปด้วยนะคะพอดีน่องไก่เหลืออยู่ประมาณ ไข่พะโล้นะคะไข่พะโล้น่องไก่ หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ ไข่พะโล้นะคะไข่พะโล้น่องไก่ หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ เต้าหู้ไม่มีนะคะเต้าหู้ไม่ได้ซื้อนะคะเต้าหู้พวง นะคะเพราะน้องไม่ทานเต้าหู้นะพี่นุ้ยก็เลยไม่ ไข่พะโล้นะคะไข่พะโล้น่องไก่ หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้ย่าก็เลยทำไข่พะโล้ให้น้องแล้วนะคะ นี่ช้อนฟองออกก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะ นี่พี่นุ้ยก็ใส่ น่องไก่ไปด้วยนะคะพอดีน่องไก่เหลืออยู่ประมาณ อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะไข่พะโล้หมูสามชั้นน่องไก่ค่ะ กับน้องด้วยนะคะเพราะว่าอยู่กันสองคนนะคะ อยู่กันสองคน ไข่แกะและแตกนะคะสวัสดีค่ะ เต้าหู้ไม่มีนะคะเต้าหู้ไม่ได้ซื้อนะคะเต้าหู้พวง นะคะเพราะน้องไม่ทานเต้าหู้นะพี่นุ้ยก็เลยไม่ ไข่พะโล้นะคะไข่พะโล้น่องไก่ หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ ทำให้น้องเจ้าคุณนะคะ เมนูนี้น้องเจ้าคุณขอนะคะเพื่อนๆแบบย่าขอไข่พะโล้หน่อย น่องไก่ นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นคลิปอาหารเหมือนเดิมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสีน่องนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ กับน้องด้วยนะคะเพราะว่าอยู่กันสองคนนะคะ อยู่กันสองคน ไข่แกะและแตกนะคะเป็นไข่ใหม่นะคะขนาดพี่นุ้ยเอาใส่เกลือตอนต้มแล้วเนาะไข่ก็ยังแตก อร่อยอร่อยนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะเราก็ต้องช้อนออกมาทิ้งนะคะ อันนี้ทำให้น้องเจ้าคุณพี่นุ้ยก็ทาน เต้าหู้ไม่มีนะคะเต้าหู้ไม่ได้ซื้อนะคะเต้าหู้พวง นะคะเพราะน้องไม่ทานเต้าหู้นะพี่นุ้ยก็เลยไม่ อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะไข่พะโล้หมูสามชั้นน่องไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จวนจะได้แล้วเนาะเดี๋ยวพี่นุ้ยก็ เคี่ยวไว้ก่อนนะคะ ไข่พะโล้หมูสามชั้น นี่เลยนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยก็จะช้อน กากฟองออกก่อนนะคะเพราะว่า อันนี้สีน่องนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ เต้าหู้ไม่มีนะคะเต้าหู้ไม่ได้ซื้อนะคะเต้าหู้พวง นะคะเพราะน้องไม่ทานเต้าหู้นะพี่นุ้ยก็เลยไม่ อร่อยอร่อยนะคะ ไข่พะโล้นะคะไข่พะโล้น่องไก่ หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ นี่พี่นุ้ยก็ใส่ น่องไก่ไปด้วยนะคะพอดีน่องไก่เหลืออยู่ประมาณใช้ไม่ได้นะคะเราก็ต้องช้อนออกมาทิ้งนะคะ อันนี้ทำให้น้องเจ้าคุณพี่นุ้ยก็ทานวันนี้ย่าก็เลยทำไข่พะโล้ให้น้องแล้วนะคะ นี่ช้อนฟองออกก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ไข่พะโล้นะคะ ไข่พะโล้น่องไก่ หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ ไข่พะโล้นะคะ ไข่พะโล้น่องไก่ หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ จวนจะได้แล้วเนาะเดี๋ยวพี่นุ้ยก็ เคี่ยวไว้ก่อนนะคะ ไข่พะโล้หมูสามชั้น น่องไก่ นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ